Just Do It แค่ 4 ข้อนี้ก็รวยแล้ว แนวคิดการทำธุรกิจการใช้ชีวิตจากคุณ Philip Hampson Knight เจ้าของ NIKE สำหรับคุณฟิลิปครับ เกิดเมื่อปีคริสตศักราช 1938 ที่เมืองพอร์ตแลนด์ รัฐ โอริกอน สหรัฐอเมริกา เขาเกิดมาในครอบครัวของทนาย ซึ่งผันตัวเองมาเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ และเข้าศึกษาในโรงเรียน Cleveland High School ในช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนคุณฟิลิปได้ขอพ่อเข้าไปทำงานที่โรงพิมพ์ แต่พ่อเขาปฏิเสธและต้องการให้เขาหางานด้วยตนเองมากกว่า เขาจึงตัดสินใจไปสมัครงานกับสำนักพิมพ์ของคู่แข่ง โดยเข้าทำงานในกะดึกเพื่อรายงานข่าวกีฬา โดยในวันรุ่งขึ้นเขาจึงเดินทางกลับบ้านที่ห่างจากที่ทำงาน 11 กิโลเมตร หลังจากที่เรียนโรงเรียนมัธยม เขาก็ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยโอริกอน และได้มีโอกาสเป็นนักข่าวสายกีฬาของหนังสือพิมพ์มหาวิทยาลัย และ ได้เป็นนักวิ่งของมหาวิทยาลัยด้วย โดยหลังจากเรียนจบเขาสมัครเข้ารับเป็นทหารรับใช้ชาติอยู่ 1 ปี ภายหลังเกิดหลังจากที่มีการปลดประจำการเขาก็ได้ศึกษาต่อระดับปริญญาโทที่ Stanford Graduate School of Business คุณฟิลิปครับ ในช่วงเวลาที่เขาเรียนต่ออยู่นั่นเองครับ เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังค้นหาตัวเองว่าชอบหรือสนใจในสิ่งใดกันแน่ จนกระทั่งเขาก็มีความสนใจทั้งเรื่องของกีฬาและเรื่องของการทำธุรกิจ จึงนำเอาความชอบทั้งสองอย่างมาผสมผสานเข้าด้วยกัน เมื่อเขาเรียนจบ ด้วยความที่เป็นนักวิ่งเขาจึงตั้งคำถามว่ารองเท้าวิ่งจากญี่ปุ่นสามารถขึ้นมาเทียบกับรองเท้าวิ่งจากเยอรมันได้หรือไม่ เพราะในสมัยนั้นครับ นัก วิ่งใช้รองเท้ากีฬาที่ได้รับความนิยมก็คือ Adidas ซึ่งเป็นรองเท้ามาจากเยอรมันนั่นเอง จริงๆแล้ว ทางคุณฟิลิปรับรู้มาว่ารองเท้าของญี่ปุ่นเองก็มีคุณภาพที่ดีไม่แพ้รองเท้าจากเยอรมัน ซ้ำยังราคาถูกกว่าด้วย หากนำเข้ามาก็คิดว่าสามารถสู้แบรนด์รองเท้าอื่นๆได้เช่นกัน เขาได้มีโอกาสเดินทางไปญี่ปุ่น และได้ไปดูงานที่โรงงานผลิตรองเท้า วิ่งแบรนด์ โอนิสุกะไทเกอร์ เขาเกิดความประทับใจรองเท้านี้มาก ตัดสินใจที่จะขอรับสิทธิ์ในการนำรองเท้าโอนิสุกะไทเกอร์ไปจำหน่ายที่อเมริกา หลังจากที่เขาทำข้อตกลงกันแล้ว1ปี หลังจากทางโอนิสุกะไทเกอร์ก็ส่งรองเท้าตัวอย่างให้เขา ทางคุณฟิลิปจึงได้ ทำการส่งรองเท้าให้แก่คุณบิล โบรแมนนะครับซึ่งเป็นโค้ชวิ่งของเขาในสมัยที่เขาเรียนอยู่ในมหาลัยครับ คุณบิล โบรแมนนะครับเห็นรองเท้าของเขาแล้วแทนที่จะซื้อรองเท้าของเขา กลับตัดสินใจที่จะขอเป็นหุ้นส่วนกับคุณฟิลิป และร่วมกับแบรนด์รองเท้าในชื่อ Blue Ribbon Sports นะครับ เกิดอะไรขึ้นต่อครับในปี 1971 ครับเกิดปัญหาบางประการทำให้โอนิสกะเนี่ยยกเลิกสิทธิ์ในเรื่องของการเป็นตัวแทนของคุณฟิลิปครับ เขาและก็โบรแมนเนี่ยจึงเริ่มต้นผลิตรองเท้าเป็นของเขาเองนะครับโดยได้ไอเดียจากวอฟเฟิล เขาจึงทดลองทำพื้นรองเท้าโดยเลียนแบบคุณสมบัติของวอฟเฟิล ซึ่งผลที่ได้ตามมาก็คือรองเท้านั้นเกิดติดพื้นนะฮะได้เป็นอย่างดีกว่าเดิม ในภายหลังครับเจฟ จอห์นสันซึ่งเป็นพนักงานคนแรกได้เสนอให้เปลี่ยนชื่อเป็น NIKE และใช้โลโก้ Swoosh หรือเครื่องหมายถูกเป็นโลโก้ที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง คุณฟิลิปใช้เวลาช่วงเวลาในการแข่งขันโอลิมปิกในปี 1972 ในการขยายธุรกิจเขา โดยการออกแบบรองเท้าให้กับสตีฟ พรีฟอนเทียนซึ่งเป็นนักวิ่งระยะไกล โดยรองเท้ารุ่นนี้มีชื่อว่า Cortez และกลายเป็นรองเท้ารุ่นนี้สามารถสร้างกำไรและผลตอบแทนให้กับคุณฟิลิปอย่างมากมายมหาศาล แนวทางการทำธุรกิจทำตลาดของคุณฟิลิปเขาทำยังไง NIKE สร้างกำไรและเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในปี 1980 สามารถครองส่วนแบ่งการตลาดของรองเท้าเนี่ยได้มากถึง 50% โดย NIKE ยังคงใช้อินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นนักกีฬาชื่อดังเป็นจุดเด่นในการขยายตลาด ซึ่งจอห์น แม็กเอนโรที่เป็นนักเทนนิสระดับแถวหน้าในขณะนั้นและทำให้ NIKE สามารถประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากทำให้คุณฟิลิปขยายโอกาสในการเซ็นสัญญากับนักกีฬาในวงการอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น แอนดรูว์ อากาซี่ คาร์เลส บาเคลีไทเกอร์วูดและไมเคิลจอร์แดน ซึ่งช่วยเพิ่มมูลค่าทางการตลาดและยอดขายให้กับ NIKE อย่างมหาศาล ในปี 1980 NIKE เปิดขายหุ้นให้แก่สาธารณชน เป็นครั้งแรก โดยในวันเปิดตัวหุ้น NIKE มีราคาอยู่ที่ 0.1 ดอลลาร์ และในปี 2018 NIKE ก็มีมูลค่าหุ้นสูงถึง 76.48 ดอลลาร์ Just Do It เป็นแคมเปญ ที่ทรงพลังที่สุดของ NIKE ซึ่งมีความหมายที่ว่า หยุดกลัวและจงลงมือทำมันซะ โดยแคมเปญนี้ทำให้ NIKE มีส่วนแบ่งการตลาดสูงเพิ่มขึ้นจาก 18% ไปอยู่ที่ 43% และยอดขายมากถึง 9.2 พันล้านเหรียญสหรัฐในที่สุด โดยสโลแกนนี้กลายเป็นสโลแกนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสโลแกนแห่งทศวรรษที่ 20 เลยทีเดียว คราวนี้ครับเราลองมาถอดบทเรียนแนวคิดเคล็ดลับการรวยนะฮะทำยังไงให้รวยนะครับอย่างคุณฟิลิปนะฮะอย่างแรกนะครับการค้นพบ ตัวเองชอบอะไรแล้วก็พัฒนาไปสู่การทำธุรกิจครับการค้นพบตัวเองในวันนั้นครับทำให้คุณ Philip Hampson Knight นะครับสามารถต่อยอดธุรกิจของเขาเองนะจนกลายเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ กีฬาระดับโลกนะครับสำหรับผู้ประกอบการครับที่ต้องการที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองครับจึงเป็น จำเป็นอย่างยิ่งนะที่ต้องค้นหาความชอบความถนัดของตัวเองให้ค้นพบให้พบนะครับและพัฒนาความชอบนั้นครับให้เป็นโอกาสในเรื่องการต่อยอดธุรกิจใช่ไหมเขาชอบเรื่องของรองเท้าชอบในเรื่องของการทำธุรกิจก็จับมาเป็นธุรกิจได้นะเราลองหาดูนะครับอย่างที่2ครับกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆพัฒนาสินค้าที่แตกต่างจึงจะกลายเป็นผลดีต่อแบรนด์ครับ เมื่อมีปัญหากับทางรองเท้าของญี่ปุ่นนะครับโอนิซึกะนะครับแทนที่จะท้อถอยครับคุณฟิลิปครับกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับเขาใช้โอกาสในการทดลองสิ่งใหม่ๆครับจนสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่นอกจากจะแตกต่างนะจากในตลาดที่มีแล้วครับเขาก็ยังทำให้มีคุณภาพครับและท้ายที่สุดครับการทดลองของเขาครับกลับกลายเป็นผลดีต่อธุรกิจทำให้แบรนด์ของเขาเนี่ยมียอดขายที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเก่าซะอีกนะครับ ข้อที่3ครับความชาญฉลาดในเรื่องของการโปรโมทแบรนด์โปรโมทสินค้าผ่านทางอินฟลูเอนเซอร์นะครับซึ่งต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคของ micro influencer ด้วยนะครับเพราะว่ามีโลกของ แพลตฟอร์มออนไลน์เต็มไปหมดเลยนะการใช้อินฟลูเอนเซอร์ครับในการช่วยโปรโมทแบรนด์ครับเป็นความชาญฉลาดอย่างมากของคุณฟิลิปครับเพราะภาพลักษณ์ของนักกีฬาเหล่านี้ครับจะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ ของสินค้าและก็ของตัวแบรนด์เป็นอย่างดีและก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งครับในวิธีการทำการตลาดที่สำคัญที่สุดในยุคปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นครับท่านเลือกใช้อินฟลูเอนเซอร์ให้เหมาะสมกับธุรกิจของท่านเหมาะสมกับสินค้าของท่านเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายของท่านครับและสุดท้ายครับ just do it ลงมือทำทันที โดยไม่เพียงแค่วาดวิมานไว้กลางอากาศครับ แคมเปญ Just Do It ครับเป็นแคมเปญหนึ่งที่สะท้อนภาพลักษณ์ของคุณฟิลิปนะ ได้เป็นอย่างดีครับเพราะในชีวิตการทำธุรกิจที่โลดโผนของเขาล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับคำว่า just do it แทบทั้งสิ้นนะครับเพราะทุกๆการเริ่มต้นของเขาเขาลงมือทำมันอย่างทันที โดยไม่คิดเพียงแค่วาดวิมานเอาไว้ในกลางอากาศนะครับซึ่ง just do it นี่เองครับคือสิ่งที่เจ้าของกิจการเนี่ย ต้องนำมาสร้างแล้วก็ควรนำมาเป็นแบบอย่างนะครับ ลงมือทำทันทีนะครับ จะคิดจะอะไรจะวางแผนจะอะไรก็แล้วแต่ลงมือทำครับ ความสำเร็จของคุณฟิลิปครับไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับหากแต่เกิดจากการที่นำความรักความสนใจมาเป็นจุดเริ่มต้นในเรื่องของการทำธุรกิจแล้วก็ลงมือทำทันทีครับ โดยไม่รอโอกาส บทเรียนความสำเร็จของเขาจึงเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การเรียนรู้และนำมาปรับใช้สำหรับนักธุรกิจและนักลงทุนนะครับ ฝากทุกท่านกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็แชร์บอกต่อข้อมูลดีๆกับเพื่อนของท่านด้วยนะครับ เพื่อโอกาส อนาคตที่ดีกว่าของพวกเราทั้งด้านการลงทุน อนาคตทางด้านการเงินที่ดีกว่า อนาคตธุรกิจที่ดีกว่า และที่สำคัญครับ อนาคตชีวิตที่ดีกว่าของพวกเราไปด้วยกันครับ วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยครับ